มาหมดแล้ว แล้วสแกนอีกกันเนี่ยสับสนนะจำแต่นี่ดูหัวขาวเลย ให้จำก็ได้
น่าจะผมว่าน่าจะไปต่อนะ น่าจะไปต่อกับตัวพลนะ แต่ว่ามาเสียของนะครับมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในมือเฉยเลยครับ เอายิงครับเจ็บครับ
เราไปหาใครก็ไม่รู้
นั่นแหละครับ มันต้องขึ้นข้างบนครับ
Triple kill.
ไหวอยู่อย่านานอย่านาน
โอ้โหทางตันครับ
ได้อยู่สี่เหลี่ยม
ไป เออ เออ
ก็เดี๋ยวไว้แก้มือพรุ่งนี้ครับ
อีโวตเล่นเก่งมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ